โอ้กว่าจะเข้าเกมได้เกมมันปิดเซิร์ฟเวอร์หรือว่าใครเข้าเกมไม่ได้บ้างเนี่ยบางคนบอกว่าเข้าไม่ได้ตั้งแต่เช้านะของพี่เข้าได้ปกตินะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยกันแล้วกัน
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบบั้มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องวันที่50ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับเลขสวยไหมฮะในที่สุดก็มาถึงวันที่50แล้วครับเล่นกันยาวๆอย่างต่อเนื่องไม่บิดไปไหนอย่างแน่นอนแม้ว่ายอดชมคลิปจะไม่เยอะแบบสมัยก่อนเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำจริงๆนะหลังๆเนี่ยนะครับก็มีการทำ quest แล้วก็อัปเดตเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยทำคลิปมาเราก็ได้สังคมได้มีการพูดคุยกันท้ายคลิปกับช่วงสนทนาท้ายคลิปเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยคอมเมนต์อะไรมาพูดคุยกันคอมเมนต์กันได้เลยนะแล้วพี่อ่านทุกคอมเมนต์ในท้ายคลิปนะครับในคลิปนี้มีแจกโค้ดที่มาใหม่เดือนนี้ด้วยนะพี่ยังไม่ได้แจกโค้ดเนาะมีอยู่2โค้ดนะครับแล้วเดี๋ยวใส่โค้ดกันในช่วงท้ายคลิปนะครับมาอัปเดตกันหน่อยวันนี้อันดับน่าจะไม่ไปไหนนั่นไงกูว่าแล้ว อันดับตกลงเรื่อยๆเมื่อวาน12วันนี้13เอาเข้านั่นเนี่ยอันดับอยู่ที่13พลังลบอยู่ที่ 7,990,000 จะ8ล้านหน่อยก็ไม่ได้ครับขึ้นยากจัด อยู่7ล้านมากี่วันแล้วเนี่ยแต่เย็นนี้นะน่าจะขึ้น เดี๋ยวหาอะไรเล็กๆน้อยๆอัพเผลอๆก็อัพเสื้อผ้าขึ้น8ล้านไปเลยนะครับก็โดนแซงยับยับนะฟูฟูน่ารักนี่ใครเนี่ยมาอีกแล้วโดนแซงอีกแล้วนะครับก็จากอันดับ top 8ของเราตกมา13เดี๋ยวด้วงมาเมื่อไหร่พี่เอาคืนแน่เนาะขอแค่ด้วงพี่มาหรือไม่ก็ซอมบี้แมนมาเนี่ยซอมบี้แมนมันไม่ยอมออกถ้ามาเนี่ยพี่จะได้จัดทีมใหม่แล้วก็มันจะได้อัพได้ทุกตัวเพราะเนี่ยเห็นป่ะในทีมของเราไม่มีสายอาวุธนะ นั่นหมายความว่าทรัพยากรของสายอาวุธเรามีเยอะมากเลยที่เรายังไม่ได้อัพถ้ามาใส่ให้ตัวละครเราบอกเลยว่าเฉิดฉายพลังมันต้องไปไวมากกว่านี้ว่าอันนี้ไม่ไหวนะครับ มันแย่งทรัพยากรกันเยอะสายพลัง3ตัวสายต่อสู้3ตัวนะ2ตัวแล้วก็เดี๋ยวจะมี3แล้วแล้วก็มีสายเทคนิคอีก1นะก็วันนี้เลเวล84เช่นเคยนะครับเมื่อวานเกิดเรื่องผิดพลาด มันจะมีช็อกโกแลตมาตอน1ทุ่มใช่ไหมปรากฏว่าพี่หลับยาวเลยครับหลับตั้งแต่1ทุ่มไปไม่ได้ไลฟ์ด้วยเมื่อวาน นะวันนี้ไลฟ์นะครับเดี๋ยวไลฟ์ประลอง6โมงเย็นกันด้วยนะครับก็เลยพลาดช็อกโกแลต120ใบอย่างเสา จากเลเวลที่ช้าอยู่แล้วนี่ยิ่งช้าไปเลเวล84นะคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย top ดูผ่านด่านเลเวล85ก็ถือว่าไม่ห่างกันเท่าไหร่ หลังๆเลเวลขึ้นช้าแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเล่นสายฟรีแบบไม่เติมพระคัมภีร์เลยอ่ะหลังๆก็น่าจะทันกันอยู่นะครับเพราะหลังเนี่ยขึ้นช้าขนาดพี่กดช็อกโกแลตน้อยด้วยนะพี่กดเนี่ยวันละประมาณ52ครั้งเองอย่างวันเนี้ยช็อกโกแลตก็กด52ครั้งนะครับส่วนกระป๋องม่วงเนี่ยเรากดไป3ครั้งก็ดองกระป๋องอยู่นะเพื่อจะเอาไปลงทักษะให้กับด้วงรอด้วงมาวันที่1นะตั๋วดำซื้อให้หมดนะครับวันนี้เราซื้อเท่าไหร่ดีซื้อ6ไปเลยแบบเบิ่มคือเพชรมันเหลือกดซื้อบั้มเด้งเข้ามา6ตั๋วดำจนทำให้ตอนนี้ตั๋วดำเนี่ยเราเหลือซื้ออีก7สบายสบายมีเวลาซื้ออีก2วันน่าจะอยู่ถึงวันที่21นะครับเราซื้อได้วันที่20 21นะอีก2วันเพราะงั้นเนี่ยคำนวณกันดีๆว่าสามารถปิดได้ไหมเฮ้ย โอ้โหตั๋วดำ199อีกใบไปเลย อีกใบไปเลยบ้อมเข้ามามันจะได้200เป๊ะๆอ่ะตั๋วดำมี200แล้วเก็บไปเรื่อยๆนะครับหวังแค่ได้ด้วงก่อนการันตีทุกอย่างก็จะโอเคถ้าด้วงได้ก่อนการันตีนะยกตัวอย่างแค่120ใบได้เนี่ยนั่นหมายความว่าเดี๋ยวกาโร่พี่ได้ก่อนกำหนดแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเราจะทำกาโร่ part 2นะครับเราต้องเตรียมทรัพยากรไว้เยอะใช่ไหมนะครับตั๋วก็ต้องมีอย่างน้อย320ใบอ่ะนะพี่ว่าต้องเตรียมไว้ขนาดนั้นถึงจะได้ part 2แต่ทีนี้เรามีหินอยู่นี่ เรามีหินฮีโร่ที่เราเกลือไว้ตอนที่เริ่มเล่นครับมีอยู่2ก้อน นะสามารถให้กาโร่ได้รวมไปถึงเรามีหินเลือกในกล่องนี้อีก1ก้อน เฉิดฉายน้องไม่ part 2มันจะอะไรอยู่นะนอกจาก part 2แล้วมาดูตั๋วอาวุธมี35ใบตอนกาโร่มาอีก2เดือนกว่าๆพี่คิดว่าพี่น่าจะมี70ใบน่าจะได้กาโร่เหมือนกันนะน่าจะโอเคนะฮะขอให้มันได้เถอะนะ กลัว part แรกด้วยและเกลือด้วยเท่านี้ของก็เกลือจะตายอยู่แล้วนะครับมาดูกิจกรรมอัปเดตกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างในวันนี้ที่เข้ามาใหม่เนาะมีกิจกรรมอันนี้เติมสะสมเราไม่น่าจะเติมเพิ่มแล้วแหละเพราะตอนนี้ตังค์ไม่มีนะไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สด2วันตังค์หายควับเลยนะครับวันนี้ก็ไลฟ์เวลาเดิมเจอกันวันนี้กี่โมงนะ 5:30 ใช่ไหมตอนอัดคลิปนี่ก็4 โมงแล้วเดี๋ยว 5:30นะครับเตรียมตัวให้ว่างแล้วก็มาดูคลิปกันอ้อมีกิจกรรม drop 2เท่านะครับกับดันเงินแล้วก็ดันหนังสือต่างๆเนี่ยใครดองตั๋วไว้ก็มาปลดปล่อยสวัสดิกะกันวันนี้ส่วนตั๋วแดงเปิดไม่ครบว่ะตั๋วแดงตอนนี้พี่มีในตัว2น่าจะเปิดถึงขั้น100เนี่ยแต่มีเวลาอยู่นะครับมีเวลา12วันนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเปิดถึง150เราจะได้ตั๋วม่วง2อันนะครับซึ่งตั๋วม่วงมีเยอะมากๆเลยตั๋วม่วงเนี่ยพี่จำไม่ได้ว่าได้จากไหนวะเหมือนได้จากกิจกรรมที่พี่เติม support อะ เติม support หน้านี้แล้วมันเด้งมาอันไหนวะอันเนี้ยมันเด้งมาแล้วมันมีตั๋วม่วงด้วย นอกจากนั้นใน support นะครับเวลาเราเติมไอ้ support เกรวินเนี่ย มันจะมีตั๋วแดงอะไรพวกนี้ด้วยนะเนี่ยระหว่างทางเนี่ยตั๋วแดง10ใบพี่ก็ได้มาแล้วก็เปิดซอมบี้แมนวันก่อนแล้วก็เกลือเละเทะไปเนี่ยฮะของดีมากๆเลยเพราะเนี่ย support นะถามว่าเติมดีไหมต่อให้เราไม่เอาเกรวินพี่ก็แนะนำว่าเติมนะเพราะมันมีของด้านล่างเนี่ยสามารถเอาไปอัพตัวได้หลักๆเลยคือ Rich Band ครับที่เราสามารถเอาไปแลกของที่ต้องการได้อย่างพี่เนี่ยได้เหรียญนี้มาใช่ไหมพี่ก็เอามาซื้อนี้ทั้งหมดเลย ตั๋วอัพดาวซื้อก่อนเลยเพราะว่าเอาแน่นอน เดี๋ยว rate อัพดาวคูณ2มาต้นเดือนที่ด้วงมาใช่ไหมพี่ก็จะได้มาเปิดนะครับตอนนี้ดองได้37ใบละเฉลี่ยเนี่ย6อันจะได้การ์ดอัพดาวอันนึงก็คูณกันดู6 5 30 6 6 36การ์ดอัพดาวประมาณ 6-7 อันนะจากดูจากตั๋วเราจะรู้เลยเวลา rate เพิ่ม rate มันมา และตอนนี้ครับพี่ต่อภาพอันนี้กันอยู่นะฮะคือนัดกับคนในกิลธนาธรตอนนี้พี่เหลือแค่ B4 อันเดียวเพราะฉะนั้นใครในกิลมี B4 ขอเธอดองและภาพซ้ำเยอะจัดๆนะ A4 C1 C2 นะครับขอมาได้นะพอต่อภาพเนี้ยสายต่อสู้ในทีมเรามีเยอะอยู่แล้วไง เราจะได้บวก 5% เลยครับอัตราเพิ่มอัตรา damage เพราะงั้นเนี่ยมันจะเด้งแรงมากนะ พี่มีเศษสากลอยู่นะสามารถประกอบอะไรได้พี่ยังไม่ประกอบพี่รอพรุ่งนี้พี่จะขอไปนะครับกิวธนาธรใครมีขอละให้พี่เถอะน้องชายพระคัมภีร์เอ้ยช็อกโกแลตมายังบ่าย 3ยัง บ่าย 3เรียบร้อย4 โมงเย็นแล้วด้วยซ้ำเกือบครับเธอเรามาช้าหน่อยเนี่ยเสียเพชรแล้วนะพยายามเข้ามาเอาช็อกโกแลตตามเวลาที่กำหนดไว้นะมันจะได้ไม่เสียเพชรฟรีๆวันหนึ่งถ้าเกิดเราไม่เข้าเลยเนี่ยเสีย80เพชรนะครับนะเกือบเอาไปซื้อตั๋วกลยุทธ์ได้เลยนะครับอ่ะกดรัวๆลงดันไปใช้ทรัพยากรให้หมดอย่าให้ช็อกโกแลตมันค้างค้าง ใส่ขับเคลื่อนไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวขับเคลื่อนตอนเลเวล85เราจะได้ทำขึ้นเป็นกรอบทอง4ขีดนะครับมันเป็นตัวแบกที่เล่นได้ยาวๆแล้วก็เลยอัดขับเคลื่อนไปก่อนส่วนซุยริวเนี่ยตอนนี้บอกตรงนะซุยริวพี่ไม่ค่อยปั้นเลยครับเพราะซุยริวเนี่ยมันเปรียบเสมือนตัวเคลียร์ creep อะ นึกออกไหม damage มันก็แรงแหละแต่มันไม่สามารถทำอะไรขับเคลื่อนฝ่ายตรงข้ามได้อะโดนปาดทีก็ร่วงต่อให้เลือดมันจะเยอะแค่ไหนนะเมื่อก่อนซีริวแรงจริงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็น meta ของตายเกิดตายเกิดแล้วนะครับก็เลยเป็นตัวเคลียร์ creep ใครมี creep 6ตัวหรือว่าเวลาเราจะผ่านด่านเนี่ยเราใช้ซีริวเนี่ยเป็นตัวเคลียร์มันถึงจะ work นะนอกนั้นประโยชน์ไม่มีมันอาจจะโดนปลดระวางเร็วๆนี้ส่วนซูเปอร์ดอยดักชายเพิ่มเลือดก็จริงนะครับมีวุฒิ3ดาวเพิ่มเลือดให้ตัวข้างๆแต่เพิ่มมาแม่งตายอยู่ดีแม่งปาดแรงจัด คือเลือดเพิ่มมาไร้ค่าพวกแหล่ด้วงมาตีแรงอีกอะนึกออกปะพอด้วงมานี่น่าจะร่วงแน่นอนครับดาร์กชายก็ ต่อให้เอาใส่ทีมไปนะมันก็ไม่ได้ออกไม่ได้เล่นอ่ะประโยชน์มันก็คือยืนเพื่อให้มันตายช้าๆเท่านั้นเองนะครับเพื่อจะให้ฟินิกแมนเนี่ยชุบชีวิตคนอื่นมาสู้ใหม่ได้ชุบตัว UR ที่เราอยากจะ damage ได้นะครับแต่ว่าทุกตัวไม่สามารถออก ulti ได้อะถ้าออกได้ก็คือต้องใส่การ์ดไล่โจมตีในกลยุทธ์นะครับส่วนกลยุทธ์พี่ตอนนี้พี่แทบไม่ได้เปิดอะไรเพิ่มเลยครับมันจะมีเปิดตั๋วฟรีวันละ1อันใช่ไหมพี่ก็เปิดแค่นั้นแต่ส่วนตั๋วที่เราเติมเงินไว้อะ600 บาทหรือว่าเธอเติมขั้นเทพ400นิดๆเนี่ย เราเก็บไว้รอกิจกรรมเพิ่ม rate มานะฮะเพราะว่าพี่เคยเปิด30ใบหลังจากกิจกรรมเพิ่ม rate เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมแม่งได้แต่การ์ด ได้แต่การ์ดดาวเดี๋ยวพี่จะดูให้ได้แต่ไอเนี่ยน้องพี่อยากจะร้องเนี่ยการ์ดอัพดาว41อันนะกูยังซ้ำ ไม่ได้การ์ดข้างล่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดรอตอนที่มันบวกเพิ่ม rate ดีกว่าครับถ้างั้นเนี่ยมันจะเกลือนะ เก็บดองไว้ก่อนมันก็จะน่าจะมาทุกเดือนนะเห็นว่าคนในไลฟ์สดเขาบอกมาว่ากลยุทธ์เนี่ยจะเพิ่ม rate มาทุกเดือนนะครับและสำหรับกิจกรรมอันนี้นะเกียรติศึกดวลเมื่อวานนี้ที่พี่ถามไว้ว่าไอ้พวกเนี้ยไอเหรียญตราพวกนี้มันเก็บอยู่ไหมมีคอมเมนต์คนคอมเมนต์ก็บอกว่าอยู่ตลอดไปครับพี่อ่ะโอเคเก็บไว้ได้เพราะงั้นเนี่ยเราก็มาซื้อของที่จำเป็นไอ้นี่อาจจะเอาเนี่ยอุปกรณ์กลั่นนะครับเดี๋ยวรอจบซีซั่นแล้วได้ของรางวัลมาเราอาจจะซื้อแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้เหรียญสีม่วงนี้เท่าไหร่แต่ดูจากอันดับพลัง เหรียญม่วงเราจะมีเท่าไหร่เราจะจบอยู่ที่100เหรียญม่วงเราได้800ใช้อย่างจำกัดแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวนะสีฟ้าเราได้ตั้ง 9,000 เลยเหรอเหมาเอง เหมานี่ก่อนเลยไซตามะหยอกหยอกหยอก <laughs> เอาของมีประโยชน์ก่อนเอาของเนี่ยไอ้พวกนี้ยังมีประโยชน์ในการ์ด buff เนี่ยเอามาเอาการ์ด buff ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเป็นของทองก็ได้กรอบก็เอานะฮะ ทักษะนี่ก็เอานะครับของสำคัญเนี่ยไซตามะเดินเล่นเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับโอ้มี 9,000 เลยเหรอแบบนี้ซีซั่นหน้าพี่เล่นเต็มๆนะ ครั้งนี้พี่ไม่ได้เล่น1สัปดาห์มันก็เลยไก่แจ้ได้อันดับแค่100ครั้งหน้าขอ top เซิร์ฟนะครับ ให้สมกับเป็นตัวแทนของเซิร์ฟเวอร์646นะครับเฮ้ย ระหว่างวันเนี่ยเราสามารถเข้ามาแล้วก็ตอบคำถามพวกนี้ได้นะ ท้าประลองกับมันมันจะได้ของนะครับเข้ามาพยายามเข้ามาดูในบ้านเราตลอดทั้งวันน่ะบางทีมันก็จะให้ตั๋วปาร์ตี้เราจะจัดปาร์ตี้เอาเพชรอะไรพวกนี้นะครับแต่วันนี้พี่น่าจะลงหมดละ ไปทำไมถาม2รอบวะ ทัศมากิแกมีปัญหาอะไรเนี่ยเห็นปะได้ตั๋วปาร์ตี้แล้วเราก็สามารถจัดปาร์ตี้ไป ต้องเข้ามาทั้งวันอ่ะแล้วแต่ว่ามันจะ ชวนเราทำ quest เมื่อไหร่นะครับเปิดมา5เพชรก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยกำขี้ดีกว่ากำตดได้15เพชรแบบนี้สวยหรูนะส่วนการลงวันนี้พี่ลงไปหมดแล้วมั้งลงหมดแล้วปาร์ตี้พี่จะลงเลือกลงสีม่วงเท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยลงสีชมพูหรือว่าสีฟ้า เราไปดูอัปเดตนี่กันวันนี้มีประลอง 6 โมงเย็นอย่างที่บอกอย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์สดนะศึกดวลวันนี้ไม่ต้องเป็นตัวแทนของเซิร์ฟเวอร์ไหนครับตบกันในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองก่อนฮีโร่อีกแล้ว ขออย่างเดียวไม่ตกรอบแบ่งกลุ่มเพราะว่าดวลฮีโร่ทีไรทุลักทุเลตลอดแม่เฉียดจะตกรอบแบ่งกลุ่มไม่ก็ตกรอบ32ขอไปรอบชิงได้ไหมวันนี้นะใครก็ได้ล้มมวยพี่ไม่ใช่ใครก็ได้เจอพี่ได้หมดนะพี่พร้อมจะ fight นะครับอีกหนึ่งการประลองพรุ่งนี้มีประลองนี่ครับดวลข้ามเซิร์ฟดวลตัว bug เจอ644กูจะเข้ารอบไหม ดูดิ น้องเมวิน แมวส้มเอาด้วย โอ้โห2 2 7คารุมะมีแต่คนตบกู โอ้โหแล้วดูแต้มที่19ถ้าไม่ถึงอันดับ16ตกรอบ เห็นแก่มาผู้เป็นเจ้าน้อง อย่าให้พี่ตกรอบในไลฟ์สดต้องช่วยกันนะวันนี้ดันพลังพี่เฮ้ยนี่มันตัวแทนของซาบา อย่าปล่อยให้ตกรอบโอเค โอ้โหเขาเอา16คนนะในสายเนี้ย พี่19เดี๋ยวนะแล้วแม่งสู้ใครได้เนี่ย โอ้โหน้องเอมี่พี่ขอน้องเอมี่พี่ขอโทษนะพี่ต้องจำเป็นต้องทำจริงว่ะน้องเอมี่พี่ต้องเอาอันดับ16กูลุ้นอีกแล้วตัวแทนของเซิร์ฟเวอร์646แม่งจะตกรอบ เป็นราชาของเซิร์ฟเวอร์นี้จะไม่ไปได้ไงอะดวลข้ามเซิร์ฟอะ ขอนะน้องเอมี่ขอโทษที่ต้องสั่งสอนน้องให้รู้สำนึกเอาแต้มมาเดี๋ยวเด้เอมี่ ขอร้อง เอาแต้มมา ไม่ต้องประมวลเยอะชนะอยู่แล้วเพราะเป็นราชาของเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยเอามา19แต้มอันดับเปลี่ยนไหม17ขออีกหนึ่งอันดับ เห็นแก่พระเจ้า ไอ้พวกนี้ก็บ้าตบพี่อยู่ได้ ตบทำเพื่อมึงจะอยากเข้ารอบเหรอไอ้คารุมะแม่งตบ2รอบอะตบคนอื่นดีว่า มาแล้วกูจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหแม่งโอ้โหเต็มยศเลยฝ่ายตรงข้าม มีทั้งคอบ่อล่อนะฮะซอมบี้แมนกูตาย กูไม่น่ารอด ตบกูจะไม่มีใครสู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยสู้ใครก็ได้เนี่ย โอ้โห อย่าบอกนะแพ้ อย่าประมวลผลนานให้ลุ้น อย่าประมวลผลนานขึ้นมาชนะเถอะ ขึ้นมาชนะไม่ชนะ yes ให้มันรู้จักให้ได้รู้เรื่องน้องว่าใครเบอร์1 15แล้วโอเค อันดับ15เข้ารอบแล้วใครอย่าตบนะหลังอย่างเนี้ยนะ แต่จะคาดโทษเลยน้องเมวินนะไม่มีใครตีใช่ไหมแมวส้มเอากับเขาด้วยนะครับเนี่ยแมวส้มบอกว่าไม่ต้องไปเจอกันรอบ64หรอกนะตบเอารอบนี้แหละนะ22ด้วยนะฮะใจเย็นนะครับเจดนะฮะคารุมะแม่งเอาใหญ่คารุมะบอกว่าซ้ำศพตีคุณ2รอบจะรั่วเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะเว้ยคนดูถือว่าพี่พอใจอยู่นะ 4,700 นะครับไม่รู้ว่าทำไมคนดูเยอะนะคลิปนี้ของวันที่49เนาะมาคุยกันเลยนะแต้มจะอยู่กับเราถาวรนะครับแต้มเกียรติศึกดวลนะที่น้องคนนี้เขาตอบขอบคุณมากนะครับตอนนี้ผมมีลูกแก้วด้วงราชาซีฟู้ดราชาใต้ดินจิงโจ้ผมสามารถทำได้2ตัวโอ้โหเลือกไม่ยากเลยจิงโจ้ทิ้งไปเอาด้วงกับราชาซีฟู้ดครับชอบนะครับผมครับน้องชายมันบอกเซิร์ฟเวอร์ขาดการเชื่อมต่อเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อวานเที่ยงแล้วครับรีเน็ตเปลี่ยนเน็ตลบเกมล้าง cache แล้วเข้าเครื่องอื่นก็เหมือนเดิมควรแก้ยังไงครับลองทักแอดมินดูนะอันนี้พี่ไม่เคยเป็นฮะแอดมินน่าจะแก้คำตอบได้หรือว่าใครที่ฟังอยู่นะฮะช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกัน ชอบครับติดตามตลอดรู้ขอบคุณครับน้องชายขั้นเทพเติม18บาทคุ้มสุดแล้วใช่ไหมใช่นะลองจากการคำนวณเงินที่พี่ทำดู ที่ผมเก็บตั๋วกาโร่น่าจะทันมันมีอยู่0ใบจะเอาแทนอะไรดีครับราชาทะเลโอ้ยเดี๋ยวแกไม่ถึง180ใบแกก็สุ่มแล้ว กาโร่เหรอแทนดักชายก็ได้นะพี่ว่าราชาทะเลมันยังไล่โจมตีได้อะ พี่กี้ครับผมสุ่ม50ตั๋วดำเอาฟุ USSR ดีไหมครับโอ้ไก่แจ้น้องอย่าไปเอา ตอนนี้เรามีตัวดำเยอะเราอย่าไปหวังตัว SSR ธรรมดาครับหวังตัว UR เถอะ แนะนำทีมให้หน่อยครับผมอยากผ่านด่านฝันร้ายภารกิจของเกรวินครับทีมผมมี SSR บวกอะตอม เอาจริงนะอยากผ่านด่านฝันร้ายนะพี่แนะนำเลยนะต้องมีไออัศวินกับเคลื่อนไม่ก็ด้วง UR งั้นแม่งไม่ผ่านเพราะว่าอุกกาบาตลงมาทีแม่งตายยกทีมกูจะรู้อะถ้าไม่มีตายเกิดไม่จบอย่างเดียวอะลานหลังๆอะ พี่ครับผมเอาราชาใต้ดินดีไหมครับไก่แจ้โอ้โหย้ำอีกครั้งแล้วตัวไก่กาละเล่ราชาใต้ดิน SSR บวกอะ ผมมีตัวดำอยู่87ซื้ออีก16ใบทันด้วงไหมครับไม่ทันนะเฉียด ผมอยู่เซิร์ฟเดียวกับพี่เลยครับชื่อร่ำให้ครับแต่โดนพี่ตบร่ำให้แน่คอใหม่มาเลยมีแต่บอมนะใช้ไปก่อนนะคอใหม่น่าจะมาปีหน้านู่นเลย ตัว117จะเอาด้วงกับกาโร่ทันไหมครับไม่ทันด้วงเลยด้วยซ้ำคะแนนสอบผม10วิชาดีหมดเลยผมไม่โดนแม่ด่าใช้หมัดจริงจังละเดี๋ยวไว้ผมสมัครสมาชิกกับ donate วันนี้คงจะเห็นทัศนีเพิ่มระดับสมาชิกแล้วก็มี donate เพิ่มเติมใช่ไหมทัศนีเจอกัน 5 โมงเย็นในไลฟ์สดวันนี้ครับ ไม่รู้จะเม้นถามอะไรเอาเป็นว่าผมรักคุณกีกี้ครับจุ๊บมัวอันนี้ยังมีสาระกว่าพี่ครับผมจะเอาอะไรดีครับระหว่างแฟต SSR บวกกับเมทัลไนท์ SSR บวกทั้งที่หินแม่งยังไม่มีเลยอ่ะ ถามอยู่ได้ว่าเอาตัวอะไรจีนอสจะเข้า support ไหมพี่จีนอสเหรอเข้าไปแล้วนะน่าจะไม่มาละ ซิลเวอร์แฟงดีไหมครับมีหินแล้วก็หินจักรพรรดิเด็กกับกาโร่เอากาโร่ดีกว่าแฟงมันตัวเคลียร์ creep พี่ไม่ไลฟ์เหรอครับคิดถึงนะวันนี้ก่อนเจอกันพี่ก็คิดถึงก่อนเหมือนกันนะว่าแต่รูปโปรไฟล์นี่น่าทำตามนะ QR code เนี่ย พี่ครับการ์ดสัปดาห์คู่ควรซื้อไหมครับซื้อก็ได้นะครับถ้าเหลือ ตัวอะไรเข้าตู้เมทัลไนท์ครับ ตู้ต่อจากเมทัลไนท์เหรอไม่รู้อะ ตัวดำ247จะเอาด้วงกาโร่โซนิกทันไหมครับอุ้ยอันนี้ทันสบายเลยนะตัวดำเหลือๆครับมีตัวดำ83ทันด้วงและกาโร่ไหมครับทันกาโร่แต่ไม่ทันด้วง กาโร่ UR โซนิกตัวไหนดีกว่ากันครับคนละแบบเอาทั้งคู่ไปเลยฮีโร่ปีศาจ ซับต่อไปตัวอะไรครับซับต่อไปเป็นเฮลไฟเฟมนะที่เขาบอกกันมา ปั้น rune อะไรก่อนดีครับเวล70ใช้ตั๋วม่วงกับอะไรดีครับตอนนี้แล้วก็ลงทักษะอย่างเดียว rune น่ะเอาอมตะกับคมแฝกให้ได้ก่อนเพื่อปลดเกรวินใจเกเรมาใช้อวยพรให้ราชาสายบิดของพวกเรา <laughs> อยู่ยาวๆไม่บิดแล้ว พี่ครับด้วงมากี่วันครับด้วงมา12วันมาตั้งแต่วันที่1ถึงประมาณ11 12อยู่ครับมันดองได้เรื่อยๆเหลืออีก22วันทันกิจใหม่ไหมครับทันอยู่ตัวดำ70ทันกาโร่ไหมครับทันสบายนะฮะสิงหาคมอัศวิน return ครับไม่ต้องเอาเลยนะอัศวิน return ผมมีตัวดำ115ทันด้วงกาโร่ไหมครับทันกาโร่ไม่ทันด้วง พอเวล80ขึ้นยากมากใช่เนี่ยเห็นป่ะขนาดพี่กดช็อกโกแลตช้าพี่ยังไม่ห่างจากอันดับ1มากเลยห่าง1เลเวลเอง ผมเปลี่ยนปู่บอมมาซอมบี้แมนดีไหมครับนะก็ลองดูในทีมนะทีมใช้อะไรบ้างเนี่ย ฟรีดอมพี่เล่น777ไหมครับไม่ไปนะ646ยาวยาว support เวล58ทันเกรวินไหมครับนะเกวินใจเกเร มันมึงถามว่าทันไหม support พี่เลเวล10กว่าทัน นะทันอยู่แล้วถ้าเกิดเติม839นะวันสุดท้ายมันจะได้200หลุด rate 3รอบรอๆแนะนำหน่อยครับเอาโซนิก UR หรือว่ากาโร่ UR หรือว่าดวง UR ดีครับตัวดำพอสุ่มแค่2ตัวเอาโซนิกถ้าไม่เน้นด้วงนะเอาทนได้เป็นกระสอบทรายนะโซนิกกับกาโร่ หน้าคลิปทำไมไม่มีผมนะมีนคลิปนี้ก็ไม่มีว่าคลิปเนี้ยไม่ว่างทำ สมัครสมาชิกให้มันพร้อมเอาวันนี้ใครที่สมัครสมาชิกอะเดี๋ยววันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์แล้วกันสัปดาห์หนึ่งวันอาทิตย์อะพี่ถึงจะปรับปกไปอยู่หน้าคลิปโอเคไหมพี่ไม่ว่างแคปอะ มีนพรุ่งนี้มีแน่นอน ผมควรเอาหินไปอัพแฟต SSR บวกในกิจกรรมเอาหินไปอัปเดตในตู้ตั๋วม่วงดีนะเอาแฟตก็ได้นะครับสวัสดีครับพี่กี้ทักทาย0948เป็นสมาชิกด้วย พี่ครับตั๋วดำรอบ2มาวันไหนครับ มันจะมาวันที่สิ้นเดือนอ่ะเดือนนี้ไม่กี่วันนะกรกฎาคมมาวันที่31นะครับ ขอโค้ดที่ยังใช้ได้หน่อยเดี๋ยววันนี้แจกโค้ดในคอมเมนต์นะใครอยากได้โค้ด ได้ลูกแก้วกาโร่ SSR บวกควรปั้นดีป่ะครับนะปั้นเลยนะครับไปบวกให้ตัว UR เริ่มดองตัวดำตอนนี้มี10ใบจะทันกาโร่ไหมครับทันสบายอยู่กาโร่อีก2เดือนกว่า พี่กี้ครับแหวน UR ใน support 1รอบได้กี่อันเหรอครับอยากเก็บพี่ได้ประมาณ450มาแล้วจากคนอัดเลเวลด้วยนะพี่ได้450ตัวดำ0ใบทันตัวอะไรบ้างครับทันกาโร่พี่ครับว่าไงน้องชายโทษทีคนแรกอะไรว่าทีคายุข้างล่างนี่คนเต็มเลยแล้วแกชื่อเขาจั๊วเลยนะทีคายุไม่มีสมาชิกเลย ขอสูตรคำนวณตั๋วดำแต่ละเดือนหน่อยครับทำไมพี่รู้ว่ามีเท่าไหร่ถึงจะทันเหรอครับก็ตั๋วดำครึ่งเดือนตั๋วดำเดือนละ80ใบอ่ะ มันจะมีตั๋วดำมารอบนึงใช่ไหมก็คือต้นเดือน36กลางเดือน36แล้วมีกิจกรรม login ประมาณอย่างละ2อย่างละ2บางทีก็มี4คำนวณไว้ว่าเดือนละ80ใบโดยประมาณเพราะงั้นเนี่ยรอบละ40ใบเดือนหนึ่ง2รอบลองนับไปดิมันมาเรื่อยๆว่าเท่าไหร่ทันครบ180คือได้ตัว ผมเผลอกดเลือกแฟตเอาไปเอาความเร็วให้ฮีโร่ดีไหมครับเล่นสาย damage อะได้อยู่ครับ อยู่ตลอดยาวๆอย่าลูกบวชที่หลังอย่าบิดบ่อยสิจ้าจะได้รู้เรื่องกระเบื้องแตกความเหนียวเปียกสาคูลำไยถั่วดำ <laughs> มันคืออะไร พี่ครับอาวุธฟู return จะมาวันไหนครับฟู return เหรอเดี๋ยวก็มาละ20นิดๆเก็บตั๋วดำมาแล้วนี่วันนี้มาแล้วมั้งอาวุธฟูอะ เก็บตั๋วดำจากศูนย์ตอนนี้ทันกาโร่ไหมครับทันนะครับ พี่ครับเซิร์ฟใหม่มันมี request ด้วยครับวันแรกผมเวล36เลยอ่ะมันไม่ได้เปิดวันนี้มั้งมันเปิดวันศุกร์หรือเปล่ามันถึงมี request อ่ะ กิจกรรม login รับตั๋วดำ5ใบมันมาทุกต้นเดือนใช่ไหมครับไม่นะมันเป็นกิจพิเศษอะตอนนั้นอ่ะ ผมเลเวล70พลังไม่ถึง1ล้านต้องทำยังไงครับนะอัพตัวเยอะ6ตัวที่เรามีอยู่ใส่เสื้อผ้าของทองดีๆโจมตีเลือดอะไรพวกนี้ พี่ครับพี่เติมอันไหนเหรอครับที่หมุนวงล้อแต่ไม่ต้องดูโฆษณาครับแพ็คที่เป็นหน้ากากหวานนะที่มันเขียนว่า149บาทนะครับ พี่ครับถ้าจะเติม support ผ่านขั้นเทพมีวิธีการยังไงเหรอครับ support เนี่ยถ้าเติมอย่างที่พี่บอกว่าดูราคาก่อนอันดับแรกนะวิธีการเติมกันนะดูราคาในเกมก่อนว่าเท่าไหร่จากนั้นหารด้วย25คูณด้วย18จะได้ราคาที่ต้องเติมเหมือนขั้นเทพจากนั้นไปกดซื้อแพ็ค18บาทจนกว่าเราจะได้ราคาที่เราคำนวณมาแล้ว แล้วมันจะได้แบงค์ส้มตามจำนวนจากนั้นกดซื้อได้เลยประมาณนั้น เซิร์ฟ651ลืมเล่น1วันจะ top 100ร่วงมาอยู่300ถือว่าตามเยอะไหมครับตามเยอะและเป็นเกมที่ควรเล่นทุกวันเลยไปบิดเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไป แลกดาวม่วงสุดคุ้มเกกี้รองลงมาของแดงโอเคดาวม่วงนะ ควรกลับไปตบเกกี้ดีไหมครับแต่พี่ยังจำผมได้เปล่าจำไม่ได้อะชื่อขาวจั๊วขนาดนี้ ฟูกิ SSR กับวัคซีนแมน2ตัวไหนดีกว่าครับถ้าให้เลือกฟูดีกว่านะแต่อย่าเอาตัวดำ ไปเปิด50ใบเพื่อเอาฟู SSR กูจะบ้า